We're gonna keep it low key, keep it softly spoken,
สวัสดีค่ะ
with no
สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปัน อาชีพอิสระรีบสมัครผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามในรายละเอียดกันเลยค่ะ การสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่กระทบสิทธิ์บัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่นะคะ เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ เป็นกลุ่มฟรีแลนซ์และอาชีพอิสระนะคะ ที่รัฐบาลจะเยียวยา ห้าพัน บาทต่อคน ภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ เป็นการคาดการณ์เอาไว้นะคะ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากนี้ได้นะ เดี๋ยวต้องติดตามรายละเอียดในช่วงท้ายคลิปกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าฝ้ายได้มีโอกาสถามกับทางสำนักงานประกันสังคมส่วนกลางมาแล้วเรียบร้อยด้วย ว่ามาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นั้นจะได้รับ เงินเยียวยาเมื่อไหร่ เดี๋ยวมีคำตอบให้ในคลิปนี้แน่นอนนะคะ ผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ จะต้องสมัครภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าต้องสมัครภายในเดือนนี้ ซึ่งเดือนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้นเองค่ะ เฉพาะนับวันราชการ ถ้าหากว่าเป็นวันเสาร์ก็ต้องเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรากันเหนียวไว้ก่อน ก็สมัครภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ก็แล้วกันนะ สมัครแล้วก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปส.เขาได้ชี้แจงถึงกรณีที่ผู้ถือบัตรทอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ว่าเมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วเนี่ย จะเกิดผลกระทบต่อผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรทองอยู่หรือไม่ คำตอบคือไม่มีนะคะ ไม่มีผลกระทบใดๆค่ะ และใช้สิทธิการรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทอง และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ที่เคยได้รับได้เหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็อย่างเช่น มีสิทธิ์รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท จากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ คุณทศพล กฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เปิดเผยว่า กระทรวงแรงงาน โดยคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ให้ความสำคัญแก่แรงงานภาคอิสระ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ให้เข้าถึงหลักประกันสังคมอย่างทั่วถึงด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ และเป็นหลักประกันในชีวิต ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้เปิดโอกาสให้แรงงานภาคอิสระ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีสัญชาติไทย หรือเป็นผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ที่มีเลขประจำตัวหลักแรกเป็นเลขศูนย์หรือหกหรือเจ็ดนะคะ มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะ รวมถึงผู้พิการทางร่างกายที่รับรู้สิทธิ์นะคะ สามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้ค่ะ โดยแบ่งสิทธิการคุ้มครองออกเป็น สาม ทางเลือกด้วยกันนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครจะสะดวกเลือกทางเลือกไหนนะ มาดูทางเลือกที่หนึ่งค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือจ่าย เจ็ดสิบ บาท จะได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง สาม กรณี มีทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และค่าทำศพนะคะ สาม กรณีนี้นะ กรณีที่เราจ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ต่อมาค่ะ สำหรับทางเลือกที่สอง กรณีที่จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครอง สี่ กรณีด้วยกันค่ะ ก็มีการทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ค่าทำศพ และบำเหน็จ เพิ่มบำเหน็จชราภาพนะคะ และสุดท้ายคือทางเลือกที่สามค่ะ จ่ายเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐานคุ้มครอง ห้า กรณีด้วยกันค่ะ ก็ประกอบไปด้วย ทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ค่าทำศพ บำเหน็จชราภาพ และเงินสงเคราะห์บุตรนั่นเองค่ะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ทั้งสามแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกจ่ายแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ก็สามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ สมัครง่ายๆด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เว็บไซต์นี้เอาไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆได้กดลิงก์เข้าไปได้อย่างง่ายดายด้วยนะคะ หรือจะสมัครผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ หรือจะสมัครผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ธกสก็ได้ หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ Big C ก็ได้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักเลยนะคะ แนะนำว่าให้สมัครผ่านทางออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมจะสะดวกกว่านะคะ และเมื่อสมัครแล้วก็สามารถจ่ายเงินสมทบได้ทันทีค่ะ สำหรับผู้ประกันตนที่สมัครเป็นสมาชิกของสำนักงานประกันสังคม มาตรา สี่สิบ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เขามี สิทธิ์ให้เราในเรื่องอะไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ จากนั้นก็ให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ในกรณีที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถกรอกเลขบัตรประชาชนใช้งานได้ทันที แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ต้องลงทะเบียนใช้งานเว็บไซต์ก่อนนะคะ ก็เหมือนกับแอปพลิเคชันนั่นแหละค่ะ เหมือนกัน ถ้าจะใช้แอป sso connect ของสำนักงานประกันสังคมก็ดาวน์โหลดแอปมาเสร็จแล้วก็ต้องลงทะเบียนเพื่อใช้แอปเช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายสามารถตรวจสอบข้อมูลสิทธิประกันสังคมของผู้ประกันตนได้เลยนะคะ โดยเขาจะมีรายละเอียด ของสำนักงานประกันสังคมกำหนดเอาไว้แล้วค่ะ ก็จะมีเป็นหัวข้อเอาไว้ค่ะว่าข้อมูลการส่งเงินสมทบ เขาก็สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกให้เราเลย ยื่นแบบขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสถานพยาบาลก็สามารถทำได้ ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปก็ได้นะคะ ประวัติการเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลก็จะมีโชว์ให้ค่ะ ถ้าเราเคยเปลี่ยนแปลง การใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ การขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรก็จะมีรายละเอียดให้เราได้ศึกษาด้วยนะคะ เบิกเงินสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตร เบิกเงินสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เบิกสิทธิประโยชน์ในกรณีชราภาพ แล้วก็เลือกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เข้าใจว่าเขาจะให้เรารับเงินผ่านทางพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีบัญชีธนาคารอยู่ก็อย่าลืมนะคะว่าสามารถ สมัครใช้พร้อมเพย์ด้วยการผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนไว้รอได้เลยนะคะ ธนาคารไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราสมัครใช้พร้อมเพย์นั้น เราจะไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ให้ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จะมีประวัติการทำรายการให้เราได้ดูข้อมูลด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้โดยส่วนใหญ่คนที่สมัครใหม่ๆก็คลิกเข้าไปดูก็จะยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะคะ จะมีก็ต่อเมื่อเราได้เป็นผู้ประกันตนไปแล้วสักระยะหนึ่งอาจจะปีสองปีสามปี ตรงนี้ข้อมูลก็จะเริ่มในแต่ละหัวข้อก็จะมีข้อมูลเยอะขึ้นเท่านั้นเอง เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะหรือถ้าใครมีข้อสงสัยในเรื่องของการประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าใครโทรติดได้แล้วช่วยมาเม้นบอกไฟด้วยนะคะ <laughs> เพราะฝ้ายเองโทรก็ก็ติดเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็ต้องเลือกเวลาโทร ต้องโทรในช่วงดึกๆหน่อยนะคะ ประมาณนั้น หรือไม่ก็เช้าตรู่นะคะ เช้ามืดอะไรประมาณเนี้ย ก็จะค่อนข้างติดง่าย ถ้าเป็นหมายเลขสายด่วนโดยทั่วไปแล้วโทรในเวลาทำการก็จะค่อนข้างโทรยาก หรืออาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์สารนิเทศ สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานด้วยค่ะ สำหรับข้อมูลนี้ค่ะ ฝ้ายให้ดูเลยนะคะ เป็นข้อความที่ฝ้ายทักไปที่สำนักงานประกันสังคมส่วนกลางค่ะ แล้วก็สอบถามเรื่องมาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ มา ได้คำตอบมาตามนี้ค่ะ ฝ้ายถามไปว่ามาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ จะได้ค่า เอ่อ เยียวยาคนละเท่าไหร่ จะได้รับเมื่อไหร่ จะได้รับช่องทางไหนประมาณนี้นะคะ ก็มีพนักงานตอบมาว่า มาตรการเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สัญชาติไทย จะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาท หากผู้ประกันตนสนใจที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม และมีคุณสมบัติอยู่ในหลักเกณฑ์นะคะ ก็สามารถสมัครได้ หลักเกณฑ์ตามที่ฝ้ายได้บอกไปแล้วนะคะ ส่วนสำนักงานประกันสังคมตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการจัดทำโครงการรายละเอียดหลักเกณฑ์ วิธีการ และระยะเวลาในการจ่าย เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการ และก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อเนื่องไปนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายหน่วยงานหรือว่าหลายคนออกมาคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะประมาณ เดือนสิงหาคมก็ต้องติดตามลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าภายในสิงหาคมนั้นจะสำเร็จจริงหรือเปล่านะคะ แน่นอนว่าถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องของการจ่ายเยียวยา มีระยะเวลาที่ชัดเจนแล้วฝ้ายจะทำคลิปแจ้งกับเพื่อนๆให้รับทราบอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
No emotion, 'cause my love deserves to be free.